ให้ศึกษาไว้อะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องรอบตัวที่ใกล้ตัวมากเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับมัน อย่าเพิ่งไปเครียดกับมัน มันเป็นและหายได้ครับ ไม่อยากให้คิดมากกันสู้ๆนะครับ
ชื่อปานิสาเหมานุกูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อแบม มาจากคณะดิจิตอลมีเดียสาขาภาพยนตร์ค่ะ
ผมนายณัฐนันท์ประสิทธิ์วิหงษ์ชื่อเล่นใบครับ เรียนอยู่คณะนิติศาสตร์ครับ
ผมธนสุขสุอารามนะครับ ชื่อเล่นชื่อจอนนะครับ คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ครับ
ช่วงปลายเดือนมกราค่ะ ติดมาจากงานพรีเวดดิ้งพี่ชายค่ะ
เราติดโควิดช่วงกลางเดือนกุมภาคิดว่าน่าจะติดจากเพื่อนในคณะเรานี่แหละ
ติดเมื่อวันที่ 2 มีนาคมครับ
ก็ใจหายนะ อึ้งไปเลยไม่คิดว่าเป็นเราที่ติดไงแต่ว่าเราไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะ เพราะว่าเพื่อนก็ไม่ได้เครียดก็ไม่ซีเรียสกัน แต่พอเรารู้ว่าเราติดคนเดียวอ่ะก็แอบเหงาไปเลย
ตกใจครับ เพราะว่าทำตัวไม่ถูก แล้วไม่รู้ต้องไปโรงพยาบาลไหนครับ แล้วก็มีเรื่องให้คิดเต็มไปหมดเลย
ก็พอผล ATK ขึ้น 2 ขีด ก็ไปตรวจ PCR ที่โรงพยาบาลค่ะ พอผลขึ้นว่าพบเชื้อก็มีพยาบาลโทรมาเรื่องที่พักค่ะ แล้วก็ไป hospitel เลยค่ะ
พอเรารู้ว่าเราติดเราก็กักตัวที่ห้องเอง แล้วก็พยายามหาติดต่อโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจ PCR ให้เร็วที่สุด ทั้งทักถามเพื่อน ทั้งหาในเน็ต แล้วก็มีเพื่อนเราคอยช่วยด้วย หาข้อมูลให้ด้วย เลยไม่ค่อยรู้สึกเครียดเท่าไหร่
2 วันค่ะ
เราใช้เวลา 4 วันนะ ถึงได้ที่กักตัว วันแรกเรา ATK เราพบเชื้อ วันที่ 2 เราตรวจ PCR วันที่ 3 เรารอผลตรวจ แล้วก็มีโรงพยาบาลเขาแจ้งมาว่าเดี๋ยวมีคนมารับเรา วันที่ 4 ก็มีพนักงานเจ้าหน้าที่มารับเราถึงที่พักเราเลย
ปรับตัวหลายอย่างมากเลยครับ เพราะว่าต้องตื่นมาวัดไข้ วัด heart rate แล้วก็ออกซิเจนตอน8โมงเช้าครับแล้วก็ต้องกินยาให้ตรงเวลาครับ แล้วก็ต้องนอนเยอะ ที่สำคัญเลยผมอะเป็นคนขี้เกียจ ผมชอบตื่นสาย แล้วต้องมาตื่นเช้าๆแบบนี้ก็ลำบาก
ก็ต้องปรับเวลาการนอนค่ะ เพราะว่าต้องกินยาตามเวลา แล้วก็รู้สึกเบื่ออาหารค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้รสชาติอาหารเท่าไหร่ เหงาด้วย อยากรีบกลับบ้านด้วยค่ะ
แล้วว่าที่นั่นบริการเราดีนะ ทั้งคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่อ่ะพูดจาดีกันหมดเลย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยโทรเช็คถามอาการเราทุกเช้า แล้วก็มีการจัดยาให้เราตามอาการ แล้วก็มีอาหารให้เราครบ3มื้อเลย
ดีเลยครับ เพราะว่าเขามีการวัดไข้ทุกๆเช้า ตามอาการคนไข้ แล้วก็มีอาหารให้ทาน3มื้อครับ แล้วก็มีบริการที่เขาเอาของที่คนฝากมาให้อะครับ ขึ้นมาให้ทุกๆตอนเที่ยงกับตอน4โมงครับ ก็รวมๆก็โอเคนะครับ
ประมาณ 10 วันค่ะ
8 วันครับในโรงแรม
เราใช้เวลากักตัวที่ Hospital 7 วัน เคสของเราอ่ะเราไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยสักบาท ทั้งค่าอาหาร ค่ารักษา ค่าตรวจ เพราะว่าตอนช่วงที่เราเป็นนะเรามีผลตรวจ ATK เป็น2ขีด เราเลยเข้ารักษาฟรี แล้วก็โรงพยาบาลหาที่รักษาให้เราฟรีเลย
ก็ค่าตรวจ RT-PCR นะครับ 2,600 แล้วก็ค่าเอ็กซเรย์อีก 300 รวมๆก็ 2,900 ครับ
ก็ไม่มีค่ารักษาใดๆค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ATK ขึ้น2ขีดแล้วรักษาฟรีค่ะ เป็นไปได้ก็อย่าติดเลยค่ะ ติดแล้วก็รีบรักษาค่ะ จะได้โรงแรมหรือว่าไม่ได้โรงแรมก็ขอยาไว้ก่อนก็ดีค่ะ
โอ้ผมอยากจะพูดหลายเรื่องเลยครับก็ตอนที่ผมเป็นนะมันลำบากมากแล้วก็มันต้องหาที่กักตัวกว่าจะได้ยากว่าเราจะได้ผลตรวจมันใช้เวลาหลายวันมากแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เขาเหมือนปรับมาตรการใหม่ครับให้แบบว่ามีผล ATK 2ขีดก็สามารถโทร 1330 เพื่อเข้า Home Isolate นะครับอยากให้ศึกษาไว้อะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องรอบตัวที่ใกล้ตัวมากเลยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับมันอย่าเพิ่งไปเครียดกับมันมันเป็นและหายได้ครับไม่อยากให้คิดมากกันสู้ๆนะครับ
ก็สำหรับใครที่ติดแล้วก็เสี่ยงก็อยากให้ใจเย็นๆติดต่อคนรอบข้างให้เร็วที่สุดที่อาจจะเสี่ยงเพราะเรา แล้วก็สนใจการดูแลสุขภาพของตัวเองโควิดเดี๋ยวนี้มันเป็นโรคที่ติดได้มันก็หายได้ ก็ถ้าเราดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ โอกาสที่ติดมันก็น้อยอ่ะโอกาสเสี่ยงมันก็น้อย ไม่เสี่ยงไม่ติดดีที่สุดแล้วครับ